สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับพี่น้อง นะครับ สวัสดีหน้าม้าขาประจำทุกท่านนะครับ นะครับ ไอ โอ ไอ โอ ก็สวัสดีกันนะครับ นะครับเที่ยงคืนนี้เขาก็จะมีการ ประกาศ สถานการณ์ฉุกเฉินนะครับหลังเที่ยงคืนไปแล้ว นะครับพี่น้องประชาชนคงทราบแล้วหลังเที่ยงคืน นะครับ <coughs> นะครับหลังเที่ยงคืนนะครับเราก็ต้องไปอยู่ในเขาเรียกอะไร สภาวะวิกฤต นะครับนะกฎหมงกฎหมายก็จะเป็นเรื่องของกฎหมายพิเศษ นะครับเป็นกฎหมายพิเศษ พี่น้องประชาชนก็ต้องอยู่ในช่วงกฎหมายพิเศษ นะครับหากมีการกระทำความผิดตามพรก.กำหนด เรื่องข้อกำหนดไว้ นะครับก็ไม่ต้องมีหมายจับหมายค้นเจ้าพนักงานเขาก็จะมีอำนาจพิเศษ นะเพื่อให้การ ป้องกันโรค เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ นะเข้าใจนะครับ นะนะฮะ เพื่อให้การป้องกันโรคมีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้น การจับกุมการเชิญตัวการค้นการอะไรต่างๆก็ไม่ต้องอาศัยหมายศาล เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนพยายามอย่าทำอะไรที่มันฝ่าฝืนข้อกำหนด นะครับกฎหมายพิเศษมันก็หมายถึงช่วงที่จะมีการยึดอำนาจคล้ายๆกันอะนะช่วงที่มีการประท้วงอะไรต่างๆเนี่ยกฎหมายไอ้พรกเนี่ย พรกย่อมาจากพระราชกำหนดคือกฎหมายที่ออกโดยฝ่ายบริหาร นะครับแต่ถ้าเป็นกฎหมายทั่วๆไปเขาเรียกว่าพรบ บใบไม้กับกอไก่ไม่เหมือนกันนะฮะพระราชบัญญัติอันนั้นต้องผ่านสภา มีสสยกไม้ยกมือนะครับ นะครับนะก็อาจจะมีความละเอียดถี่ถ้วนส่วนกฎหมายที่เป็นพระราชกำหนดก็เป็นกฎหมายฉุกเฉิน นะจะเรียกว่ากฎหมายเผด็จการก็ได้เพราะว่ามันมีอำนาจเบ็ดเสร็จ จะทำอะไรก็ได้เพื่อความมั่นคงเพื่อป้องกันโรคตามข้อกำหนดที่ประกาศ นะซึ่งรัฐบาลก็จะทยอยประกาศนะครับ นะครับทยอยประกาศตามลำดับ เริ่มตั้งแต่เบาไปหาหนักนะครับอย่างที่ นายวิษณุเครืองามเขาพูดนะ นะวิษณุเขาพูดแล้ว แยกออกมาสามกลุ่ม นะวิษณุเขาว่านะ ห้ามทำนะประเภทแรกห้ามทำถ้าทำก็ติดคุกว่างั้นเถอะ นะครับนะห้ามทำ นะทำก็ติดคุกสองปี ปรับสี่หมื่น นะผิดกฎหมายโรคติดต่อหรือพรบราคาสินค้าและบริการ นะครับประเภทห้ามทำ นะครับ นะประเภทที่สองให้ทำ นะครับนะนะฮะก็คือให้ทำให้ทำแบบนั้นแบบนี้ยังไงอะไรต่างๆก็ว่าไปอันสุดท้ายควรทำ นะครับ นะ ไออย่างแรกกับอย่างที่สองเนี่ยมันเป็นลักษณะบังคับ อืมนะครับ ส่วนไอ้ควรทำเนี่ยเป็นลักษณะเป็นลักษณะเป็นคำแนะนำ นะครับเป็นคำแนะนำคือไม่มีความผิด นะจะทำหรือไม่ทำก็ได้ควรทำ นะไม่มีความผิดแต่ถ้าไม่ทำก็มีโอกาสตายว่างั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย สรุปภาษาชาวบ้านที่วิษณุเครืองามเขาบอกมาเนี่ยก็มีสามอย่าง หนึ่งห้ามทำอันนี้บังคับถ้าทำไปก็ติดคุก อันที่สอง ให้ทำก็คือให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอะไรต่างๆพวกนี้ต้องทำไม่ทำก็เป็นไงคุกอีก นะอันสุดท้ายเป็นแค่คำแนะนำ นะทำก็ดีไม่ทำก็ตายว่างั้นนะ นะครับหรือว่า มันก็จะเสี่ยงนะครับนะครับก็มีสามอย่างนะ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเขาสรุปไว้ห้ามทำก็คือห้ามเข้าพื้นที่เสี่ยง ตามที่ผู้ว่าได้สั่งปิด ก็ ในแต่ละจังหวัดเนี่ยอำนาจอยู่ที่ผู้ว่าผู้ว่าจะสั่งปิด นะที่ไหนบ้างเช่นสนามมวย นะห้างสรรพสินค้า ตลาดนัดอะไรยกตัวอย่างนะอย่างเงี้ย นะสนามกีฬาสนามแข่งขันสนามเด็กเล่นสนามม้าทั่วราชอาณาจักร ผับสถานบริการ นะโรงหนัง ที่แสดงมหรสพ การละเล่นสาธารณะอาบอบนวดนวดแผนโบราณสปาฟิตเนสสถานบันเทิงอะไรต่างๆเหล่านี้ แหล่งท่องเที่ยวศาสนสถานสถานีขนส่งตลาดห้าง แล้วแต่ว่าในแต่ละจังหวัดมีความจำเป็นจะต้องปิดแค่ไหนยังไง นะอันนี้เขาสรุปมาให้นะก็ง่ายๆก็อันไหนที่ก็ห้าม ห้ามเข้าถ้าเข้าไปก็ใครอยากเข้าก็ไม่เป็นไรครับ พอเข้าเสร็จแล้วก็ไปเข้าคุกไป <laughs> นะเขาเรียกบังคับ มีสภาพบังคับ เนี่ยสนามมวยสนามกีฬาอะไรเนี่ยไม่ไม่ได้นะฮะ นะห้ามเลยแหล่งท่องเที่ยวเขตอุทยานแห่งชาติที่เขาสั่งปิดเข้าไปก็ติดคุกสองปี เข้าใจนะจ๊ะ เข้าใจไหมครับอืมนะครับ อันที่สองห้าม นะคนต่างประเทศเข้ามาในเข้าประเทศ ฝรั่งฝรั่งจีนเกาหลงเกาหลีห้ามเข้า ยกเว้น บุคคลที่ได้ ได้รับอนุญาต หรือคนไทยเข้าได้นะหรือถ้าเป็นคนต่างประเทศก็ต้องเป็นกรณี พวกที่มีความจำเป็นเช่นมีใบอนุญาต ทำงานมีใบรับรองแพทย์ ไม่เกินสามวันถ้าเกินสามวันไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะติดโควิดมานะครับเพราะฉะนั้นคนต่างประเทศจะเข้าประเทศไทยไม่ได้แต่คนไทยเข้าประเทศไทยได้ นะครับเพราะว่าไม่มีกฎหมายอะไรที่จะห้ามคนไทยเข้า ห้ามเข้าประเทศไม่ได้เพราะฉะนั้นคนไทยก็เข้าประเทศได้ เข้าใจนะ นะครับ ห้ามต่อไปห้ามกักตุนสินค้า นะครับหน้ากากอนามัยเจลล้างมือนะไข่ นะครับมาม่าอาหารอะไรก็แล้วแต่ที่มัน ที่เป็นสินค้าที่คนต้องบริโภคต้องใช้ต้องอะไรต่างๆเนี่ยห้ามกักตุน นะถ้ากักตุนก็โดน โดนผิดทั้งพรบโรคติดต่อพรบ ราคาสินค้าและบริการก็คุกสองปี นะ พวกเจลล้างมือพวก อะไรต่างๆสินค้าทั้งหลาย นะไก่หมูอะไรต่างๆหรืออะไรใครกักตุนน่ะ ก็ติดคุกว่างั้นนะ ห้ามชุมนุมมั่วสุมอ่านะครับห้ามไปชุมนุมไปมั่วสุมกัน ไปนั่งกินล่งกินเหล้ากันอะไรต่างๆนะฮะ นะครับเนี่ยไม่ได้เลยไปชุมนุมกันนักศึกษานักศึกษาที่ชุมนุมอยู่เนี่ยต้องเลิก ถ้าไม่เลิกก็คุกสองปี นะครับ ห้ามแชร์ข้อมูลเท็จเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ซึ่งอาจทำให้ประชาชนหวาดกลัว หรือมีเจตนาบิดเบือนข้อมูลข่าวสาร นะครับถ้าเราจะพูดถึงเรื่องสถานการณ์โควิด